สวัสดีครับวันนี้วันที่ ยี่สิบหก สิงหาคมนะครับ เมื่อเช้านะครับ ตลาดผันผวนมากนะครับ ไม่ทราบว่าจะมีข่าวนอกกระแสหรือเปล่านะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูแนวรับสำคัญของวันนี้นะครับ แนวรับสำคัญของวันนี้นะครับผมมองไปที่โซนซิ่งนะครับ สามสามห้าศูนย์ นะครับ ถึง สามสามสี่เจ็ด นะครับ แนวรับที่สองนะครับ ก็ สามสามสามแปด ถึง สามสาม สี่ สามสามสามสี่ นะครับ ก็อันนี้เป็นโซน master bar นะฮะ คือตอนนี้น้อง rebound ขึ้นไปนะครับ น่าจะรุนแรงอยู่เหมือนกันนะ สามพัน จุด เมื่อเช้าลงมาทุบลงมา หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ แล้วก็ rebound ขึ้นไป ดีดขึ้นไปอย่างแรงนะครับ สามพัน นะครับ มาครับ มาดูโซนแนวต้านนะครับ ที่ผมมองว่าค่อนข้างจะแข็งแรงอยู่นะครับ ก็อยู่ที่แนวต้านนะครับ เป็นคือเป็นโซนซิ่งเรานะครับ ก็เพิ่งชนไปสักครู่เนี่ยครับ สามสามแปดศูนย์ นะครับ ถึง สามสามแปดสี่ นะครับ เพิ่งชนหมาดๆเลยนะฮะ แล้วก็แนวต้านที่สองนะครับ ก็จะเป็น สามสามเก้าเจ็ด ถึง สามสี่ศูนย์หนึ่ง นะครับ โซนนี้ก็เป็น master bar นะครับ ก็วันนี้ผมคิดว่าน่าจะ sideway แถวๆนี้แหละครับ ก็ไม่น่าจะลงอะไรเยอะมากนะครับ เพราะว่าเขาลงมา test เรียบร้อยหมดแล้วครับ ตอนนี้ยังเลือกทางอยู่นะ ไม่รู้จะไปทางไหนนะฮะ มาครับ เดี๋ยวมาดูโซนซิ่งกันหน่อย ย่อ buy กันตรงนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะย่อ buy กันตรงนี้แหละคือ เจ็ดสอง นะครับ เดี๋ยวเราจะไปเก็บกันข้างบนนะครับ สามสามเจ็ดสอง นะครับ ถึง สามสามหกเก้า ครับ สามสามหก แล้วก็โซนซิ่งในอนาคตก็คือมาขึ้นไปแล้วนะครับ ก็ขึ้นไปแต่ก็รอนู่นเลยครับโซน master bar นะครับ ถ้าเกิดลงลึกลงมาหน่อยครับ ก็มีรอรับอยู่ตรงนี้ครับ ห้าสี่ห้าหนึ่งนี่ครับ วันเสาร์ที่ ยี่สิบ กันยายนนี้นะครับ สองห้าหกแปด นะครับ เวลา สิบโมงถึง ห้าโมงเย็นนะครับ เดือนหน้าเรามีสัมมนาที่อยุธยานะครับผม ใครที่อยู่อยุธยานะครับ ก็เรียนเชิญนะครับ โรงแรมกรุงศรีริเวอร์โฮเทลนะครับ สัมมนาในหัวข้อเพราะ Money Management ไม่เท่ากัน คือสอนเลยดีกว่าครับ อย่าบอกว่าสัมมนาครับผม เข้าร่วมสัมมนาฟรีครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายแฝงด้วยครับ แบบนี้น่าสนใจไหมครับ รับเพียง ห้าสิบ ที่นั่งนะครับ
ฝากติดตามพวกเรา Smart Profit Academy S P A บำบัดเทรดเดอร์ Academy ของเรามีการเรียนการสอนโครงสร้างราคาที่มีชื่อว่า Quantum Flip และยังมีสอนพื้นฐานสำหรับมือใหม่ในคอร์สศูนย์สู่เซียน ที่ออกแบบมาให้เข้าใจง่ายๆ นอกจากนี้เรายังมีห้องซิก วางแผนเทรด Masterbar Zone และพาทำกำไรในตลาดจริง ผ่านช่องทาง ดี ซี ทุกวัน เราจะไปสอนการ เอ็ม เอ็ม พอร์ตที่นั่น และหาจุดเข้าจุดออกไปพร้อมๆกัน ทุกคนจะต้องมีโซนเป็นของตัวเอง เพื่อยืนในตลาดนี้อย่างยั่งยืน ทักมาสอบถามรายละเอียดกับทีม support เราที่ แอท เอ็กซ์ เอ ยู เอส พี เอ เราจะยืนในตลาดนี้ไปด้วยกัน สปา Smart Profit Academy